สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรใหม่นะครับ2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนะครับผม ให้ออกเลขนี้นะครับเป็นเลขที่ผมชอบนะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูกันนะครับ ซึ่งในงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับก็มีสูตรใหม่นะครับที่เตรียมไว้อีกหลายสูตรเลยทีเดียวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งที่ผม เลือกมานะครับหวังว่ามันจะตรงกับรางวัลที่ออกในวันนี้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขนะครับมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับอยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ ก็สูตรนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ2ตัวบนชุดเดียวนะครับให้ออกเลขนี้นะครับจะเป็นเลขไหนนะมาดูนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกร้อยบนนะครับบวกหน่วยบน2ครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวก10ท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่ง10บนนะครับ สูตรที่2หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก10บนบวกหน่วยบนนะครับบวกหน่วยล่างบวก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่2นะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำเอาไว้นะครับ งวดแรกสูตรคำนวณได้เลข4กับเลข4นะครับก็ได้ชุดเดียวคือ44ผลรางวัลออก544นะครับ ก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้7กับ9นะครับก็ได้ชุดเดียว79ผลรางวัลออก979นะครับ ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้6กับ3ผลรางวัลออก063นะครับ ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมาสูตรคำนวณได้9กับ5นะครับผลรางวัลออก395นะครับก็เข้าตรงๆนะครับ ถูกเป็นงวดที่4มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้0กับ3นะครับผลรางวัลออก603ก็เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่5แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้2กับ6นะครับ ผลรางวัลก็ออก626ก็ได้ชุดเดียวนะครับก็ถูกนะครับ เป็นงวดที่ 6 จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้ 8 กับ 1 ก็ได้ชุดเดียวคือ 81 ผลรางวัลออก 481 นะครับ ก็เข้าทั้ง 2 สูตร ถูกเป็นงวดที่ 7 สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เผื่อท่านผู้ชมเข้ามาดูทีหลัง เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะงวดก่อนไม่เห็นมีสูตรนี้เลยนะครับทำไมงวดนี้มี 81 นะครับ เป็นสูตรที่ผมเพิ่งทำเสร็จนะเป็นสูตรที่ผมเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็มาลงให้ดูนะไม่ใช่แม่นหลังหวยออกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้ จะได้เลขอะไรนะครับ จะได้เลขอะไร สูตรแรกเนี่ยหลักแสน2ครั้งหมื่น2ครั้งนะครับ นี่นะครับแสน2ครั้งก็8 8ได้16บวกหมื่น2ครั้งได้เลข0แล้วบวกหลักร้อยบนเลข4บวกหน่วยบน2ครั้ง1บวก1ได้2หมึกมันเปลี่ยนแท่งใหม่กลัวมันจะซึมนะครับแล้วก็บวก ร้อยหน้าครั้งที่2นะครับเลข8บวกร้อยท้ายครั้งที่1นะครับร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง5บวก5ได้10บวกแล้วก็บวก10ท้ายครั้งที่2บวกเลข4ตำแหน่งสุดท้ายบวก5นะครับ บวก5คงที่ ขอเช็คตัวเลขนิดนึงนะ8 8 16 0 4 1บวก1ได้2บวก8 5บวก5ได้10 5บวก5ได้10บวก4บวก5นะครบนะครับ16บวก4ได้20 20บวก2 22 22บวก8ได้30 30เป็น40 50 50 54 54บวก5ได้59นะครับ ได้เลข9ได้เลข9นะครับเป็นเลขเด่น ในสูตรที่1ดังนั้นสูตรที่1เนี่ยได้เลข9นะครับมาดูสูตรที่2นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2เอาหลักแสนเลข8บวกหลักหมื่นหลักพันบวก0บวก3บวกหลัก10บนบวกหน่วยบนบวก8บวก1บวกหน่วยล่างเลข0บวกหลัก10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข8บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข9บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข9บวก10ท้ายครั้งที่2เลข4สูตรจะบวก2คงที่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คตัวเลขนิดหนึ่งนะครับ 8 0 3 8 1 0 2บวก2ได้4บวก8บวก9บวก9บวก4บวก2ครบนะครับ8บวก3ได้11 11บวก8ได้19 19บวก1ได้20 20บวก4ได้24 24บวก8ได้32 32บวก9ได้41 41บวก9ได้50 50บวก4 54 54บวก2 56นะครับ ได้56ได้เลข6นะครับตัวเดียวนะครับ ได้เลข6เป็นตัวเด่นตัวเดียวในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับแต่ก็ย้ำนะครับมันเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้ เป็นงวดแรกในวันที่ 16 เมษายนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ2ตัวบนชุดเดียวนะครับ96นะครับ96สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมบอกเอาไว้นะ เพราะว่าสูตรวิ่งบนตัวเดียวของเรานะสูตรวิ่งบนตัวเดียวเข้ามา14งวดเนี่ยมันได้เลข9และสูตรวิ่ง10หน่วยบนของเรามันได้เลข6นะครับ แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านของเราก็ได้เลข6ดังนั้นผมคาดว่างวดนี้ มันจะเป็น96หรือ69แต่ผมฟันเลยนะ ฟันเลยว่าจะเป็น96นะครับ ฟันเลยว่าจะเป็นเลขนี้ นะ96ดังนั้น2ตัวบนชุดเดียวนะครับให้ออกเลขนี้นะครับให้ออกเลขนี้นะครับคือเลข9นะครับให้ออกเลข9นะครับกับเลข6นี่นะครับ ก็ไม่รู้ท่านผู้ชม มีความคิดเห็นยังไงนะ ชอบเหมือนกับผมหรือเปล่านะ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อสลากดูนะครับ96นะครับ ขอให้มานะ เผื่อบางท่านนะครับ เข้ามาดูนะครับ เลขงวดนี้เลขเงินล้านของผมเลขไหนนะครับ เลขเงินล้าน ผมเขียนใส่ตรงนี้เลยนะ จะได้ ดูพร้อมกันไปเลยนะครับ เลขวิ่ง เงินล้านนะครับ ตามสูตรเดิมนะครับ เลขวิ่งเงินล้านก็ตามสูตรเดิมไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะครับเพราะว่า สูตรมันเข้าดีอยู่สูตรมันเข้าดีอยู่ก็อย่างนั้นก็ ใช้สูตรเดิม เลขวิ่งเงินล้านก็คือเลข6นะครับ เลข6อันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าในชุดสรุปที่ผมจะลงให้ เลขเงินล้านผมก็จะบอกเลยว่าเป็นเลข6นะครับ เลข6นะครับตามสูตรเดิมนะครับ เลขวิ่งเงินล้านตัวเดียวบนล่างนะครับ สถิติเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่10หรือเปล่าที่ได้เลข6นะครับ นี่ผมก็จะยังใช้สูตรเดิมนะครับเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยนะครับ เผื่อบางท่านนะครับ อยากจะรู้นะครับไว้งวดนี้นะผมจะให้เลขไหนเลขวิ่งเงินล้านก็คำนวณตามสูตรเดิมเลยนะครับนี่สูตรมันคำนวณง่ายนะครับ10บนบวกหน่วยล่างและบวก8นะครับมันจะได้ตัวเด่นตัวเดียว มาบนมาล่างนะครับมาบนมาล่างดังนั้นงวดนี้ได้เลข6นี่นะครับเลข6สูตรก็บอกไปแล้วนะครับ ผมให้ออกเลขนี้นะงวดนี้นะครับ จะมาหรือเปล่าวันที่16เมษา ถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าผมจะเขียนเลข96เฉยๆนี่มันก็ยังไงอยู่นะครับ สูตรนะผมมีอยู่นะผมก็เลยเลือก2สูตรนี้มานะ10บนได้เลข9หน่วยบน ได้เลข6นะครับ ขอให้ออกเลขนี้นะครับ ถ้ามาเลขนี้ก็จะได้ถูกกันยกช่องเลยนะครับ ตอนรับสงกรานต์นะครับเมษายนนี้นะเผื่อบางท่านจะได้มีตังค์ใช้นะครับ ผมลุ้นเชียร์เลขนี้นะครับ เลขเดียว ในชุดสรุปผมนะครับ ผมก็จะเน้นเลขนี้ นะครับผมก็จะเน้นเลขนี้นะครับอันนี้บอกให้เลยนะครับบอกให้เลยนะครับ ในวัน ที่16นี้ชุดสรุปผมจะเน้นเลขนี้นะครับ แล้วผมให้ออกขอให้มันออกเลขนี้ด้วยนะครับขอให้มันออกเลขนี้ด้วยนะครับ96นะครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ย้ำว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับสลากมันจะออกตัวไหนนะไม่มีใครรู้นะครับ อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับบังเอิญผมชอบสูตรนี้ ผมก็เลยฟันเลขนี้ไว้เลขเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยว ผมค่อยลงให้ใน คลิปหน้านะครับ ส่วน3ตัวบนนะครับ3ตัวบน ก็เรียงไปเลยนะครับตั้งแต่0ถึง9 0ถึง9นะครับ ผมเขียนเซนี่เลยแล้วกัน 0 0 9 6นะครับ1 1 9 6 2 9 6 3 9 6นะครับ4 4 9 6 5 9 6 6 6 9 6นะครับ7 7 9 6 8 9 6 9 9 6นี่ผมทำเอาไว้ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ ถ้า 96 เลขที่ผมฟันเอาไว้เนี่ยถ้ามันมานะสมมุติว่าถ้ามันมานะ ยังไงชุด3ตัวในนี้นะครับมันก็จะมี อยู่ชุดหนึ่งที่ถูกแน่นอนนะครับ มันก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ถูกแน่นอนแต่ ไม่รู้จะเป็นชุดไหนนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า หลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ สูตรคู่คี่ผมก็แม่นอยู่นะครับ นี่นะครับไล่ไปเลยถ้า96มานะครับ เผื่อบางท่าน นึกไม่ออกแล้วจะเอาหลักร้อยตัวไหนใส่นะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่ทุกตัวไปเลยนะครับ ไล่แต่ตั้งแต่0 9 6 1 9 6 2 9 6 3 9 6 4 9 6 5 9 6 6 9 6 7 9 6 8 9 6จนถึง9 9 6ถ้ามันมายังไงมันต้องถูกแน่นอนละ1ตัวนะครับ ถ้า96เข้านะครับถ้า96เข้า แต่ถ้า96ไม่เข้าก็อาจจะเป็นเลขอื่นได้เหมือนกันนะครับ สีแข้งมันก็เริ่มจางนะครับ มองจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับมันก็เริ่มจะหมดนะครับ พอเปลี่ยนแท่งใหม่มันก็ หมึกมันเยอะนะครับ ก็น่าจะชัดอยู่นะครับ เดี๋ยวในชุด 3 ตัวบนชุดเดียวนะผมจะลงให้อยู่นะครับ หลักร้อยผมมีในใจอยู่ในนี้นะตัวหนึ่งนะครับ ในใจมีตัวเดียวเท่านั้นในนี้ นะงวดนี้ถ้ามาตามที่ผมคาดไว้ก็ น่าจะถูกกันแหละนะครับ เอาที่เหลือเดี๋ยวค่อยดูในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้จะลงเฉพาะสูตร2ตัวบนชุดเดียวเท่านั้นนะครับให้ออกเลขนี้นะครับไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ